มันเป็นเพียงข่าวลือ เสียงโจษจันที่ระบือลือลั่นสนั่นเมืองเพชร ไม่ได้มีมูลความจริงเลยสักนิด อดีตนายทหารคนดังพันเอกณรงค์กิตติขจร ผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลขหนึ่ง ยังคงอยู่เป็นปกติปลอดภัยสบายดีทุกประการ กับข่าวลือที่เล่าขานอื้ออึงไปทั่วเมือง ว่าเขาถูกมือปืนบุกยิงเสียชีวิต พันเอกณรงค์ถึงกับหัวเราะก้าก ขบขันมากกว่าจะขุ่นเคือง ก็เขาไม่ใช่หน่อกล้วยหรือดอกเห็ดที่กระทั่งลูกหมูจะขบเคี้ยวได้ง่ายสบายปาก ต่อให้หมูป่าโทนเขี้ยวยาวเป็นศอกก็เถอะ แหลมเข้ามาก็มีสิทธิ์กลายเป็นหมูหันเอาซะด้วย จะอย่างไรก็ดี แม้ไม่มีเหตุร้ายอุบัติซ้ำซ้อนต่อเนื่องเพิ่มเติม เพชรบุรีก็ใช่ว่าจะสงบเรียบร้อยราบรื่น แผ่นดินยังคงระอุคุกรุ่น ด้วยบรรยากาศตึงเครียดระหว่างนักเลงเหี้ยมสองค่าย นั่นคือเหล่าบริวารพวกพ้องกำนันช้อง กับบรรดาศัตรูที่ยิงถล่มเจ้าพ่อช่องสแกดับคารถ ฝ่ายแรกฟันธงว่าเป็นฝีมือภายใต้การบงการของสมจิตรพวงมณี ทางนี้ก็เพื่อตัดคะแนนเสียงตัวเก่งหมายเลขแปด ไปเทให้หมายเลขหนึ่งพันเอกณรงค์กิตติขจร จะจริงหรือเท็จแค่ไหนยังไงไม่มีใครยืนยัน แต่พลพรรคเจ้าพ่อช่องสแกก็เชื่อมั่นอย่างยิ่ง ทางด้านก๊วนของสมจิตรพวงมณี ก็ตระหนักดีว่ากำลังตกอยู่ในภาวะอันตราย ด้วยถูกเล็งเป็นปรปักษ์สำคัญอันดับหนึ่ง ซึ่งจะต้องห้ำหั่นเข่นฆ่าชำระบัญชีแค้น แน่นอนมิอาจไม่ระวังตัว นั่นหมายถึงว่าทั้งสองฝ่าย ต่างพร้อมที่จะระเบิดศึกใหญ่ได้ทุกเวลา และเมื่อสถานการณ์เข้าขั้นสุกงอม มีท่าทีจะลุกลามบานปลายไปสู่จุดแตกหัก ซึ่งอาจเกินกำลังตำรวจภูธร ก็เป็นธรรมดาอยู่นี่เองที่ต้องร้อนไปถึงโปลิศส่วนกลาง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองปราบปรามก็ส่งหน่วยคอมมานโดจากกรุงเทพจำนวน ห้าสิบ นาย นำทีมโดยพันตำรวจโทวินิตวัฒนจินดา รองผู้กำกับการสองกองปราบปราม รุดเข้าเมืองเพชรพร้อมด้วยสรรพาวุธครบครัน เป้าหมายก็เพื่อกวาดล้างจับกุมบรรดานักเลงปืน ซึ่งตั้งท่าจะปะทะหักล้างกันเป็นที่หวาดหวั่นขั้นครามไปทั่ว ก็ขนาดนักการเมืองนักธนาคารชื่อดัง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง บุญชูโรจนเสถียร ซึ่งมีโปรแกรมเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตในตอนค่ำวันเดียวกัน ยังต้องขอรถตำรวจวิ่งนำหน้าและปิดท้ายขบวน เพื่อประกันความปลอดภัยในช่วงที่ผ่านเมืองเพชร เย็นหรือร้อนแค่ไหนสาธุชนย่อมคาดเดาได้โดยไม่ต้องหลับตานึก ขณะเดียวกันกรณีนักฆ่าใช้อาวุธสงคราม รุมซันโวกำนันช้องคล้ายคลึงอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต โปลิสเจ้าของคดีผู้รับผิดชอบก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทีมสืบสวนยังคงเดินหน้าลุยต่อ ควานหาเบาะแสมือปืนทมิฬอย่างไม่ย่นย่อท้อถอย แต่การที่ไม่รับความร่วมมือจากฝ่ายผู้เสียหาย ตลอดจนชาวบ้านร้านช่องทั่วไป ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจด้วยความยากลำบาก และไม่คืบหน้าเท่าที่ควร จนแล้วจนรอดร่องรอยของฆาตกรก็ยังคงสับสน เมื่อไม่ชัดก็สุ่มสี่สุ่มห้าจับไม่ได้ เพราะนั่นอาจจะเป็นเพียงแพะ เวลาล่วงเลยจนผ่านวันเลือกตั้งทั่วประเทศ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผลปรากฏว่าคนที่มีคะแนนนำกำชัยชนะ ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีเดินเข้าสภาคือ เดอะแปงปิยะอังกินัน กับพานิชสัมภาวคุป นอกนั้นสอบตกเรียบร้อย รวมทั้งอดีตนายทหารคนดัง พันเอกณรงค์กิตติขจร หลังจากผลฤดูเลือกตั้งไม่มีการหาเสียงแข่งขัน ต่อสู้เอาชนะค้าค้านกันด้วยกลยุทธ์และวิชามารทุกรูปแบบ เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายก็ไม่ลดละมาตรการเข้มงวดเคร่งครัด บรรยากาศตึงเครียดไม่น่าวางใจ จึงค่อยบรรเทาเบาบางผ่อนคลายลง ทว่านั่นก็เป็นเพียงภาพรวมเปลือกนอกที่ฉาบเพียงผิวเผิน ถัดเข้าไปในม่านมืดเบื้องหลัง คงเปรียบได้กับภูเขาที่กำลังคุอยู่เงียบๆรอวันระเบิด กลิ่นอายของความแค้นและแรงอาฆาตล้ำลึก ยังไม่ลบเลือนจางหาย และมันต้องหวนกลับแน่นอน เรื่องนี้สมจิตรพวงมณี ซึ่งบารมีแก่กล้าจนขึ้นชั้นเจ้าพ่อก็รู้เต็มอก เขาไม่เคยประมาทชะล่าใจ และรอบคอบระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ทั้งยังเตรียมรับมือปรปักษ์ด้วยการใช้คนคุ้มกันเป็นสหทหารบกล้วนๆถึงสามนาย ไม่ว่าจะออกจากถ้ำไปทำธุระปะปังหรือพักผ่อนก็ตาม จะต้องมีสามบริการคอยประกบติดทุกย่างก้าว สมจิตจึงมีองครักษ์ชั้นดีคอยปกป้องขวางกั้นพยันตราย และแคล้วคลาดปราศจากเพศภัยตลอดมา ปีเก่าล่วงผ่านไป ปีใหม่หมุนเวียนมาแทนตามจากราศี ปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเป็นช่วงเวลาที่หนุ่มฉกรรจ์วัยสามสิบเศษ แย้มหวังผล ถูกส่งตัวจากเมืองเพชรบ้านเกิด ไปคลุกคลีอยู่กลางไร่กลางดงที่ชลบุรี เพื่อฝึกซ้อมมือให้คุ้นชิน ด้วยแต่ไหนแต่ไรมา เขาถนัดใช้ปืนสั้นเป็นงานหลัก แต่งานนี้ต้องเล่นแบบยาว นั่นก็คือไรเฟิล ซึ่งปกติพรานจะแบกเข้าป่าล่าสัตว์ใหญ่โดยเฉพาะ เปล่าหรอก อาชีพหลักของแย้มหวังผลไม่ใช่การล่าสัตว์ เขาเป็นพรานล่ามนุษย์ ก็มือปืนรับจ้างนั่นล่ะ หนุ่มแน่นวัยสามสิบต้นๆฆ่าคนเพื่อผลประโยชน์ตอบแทน โดยไม่ต้องมีสาเหตุขุ่นเคืองส่วนตัว เหนี่ยวไกเอาเงินลูกเดียว กลุ่มก๊กไหนจะโกรธแค้นบาดหมางกันด้วยเรื่องอะไร เขาไม่แยแส จะเป็นฝ่ายไหนว่าจ้างก็ไม่เกี่ยง ยิงเสร็จรับทรัพย์เรียบร้อยก็ลาขาด ส่วนใครจะอาฆาตจองเวรกันยังไงต่อไปก็แล้วแต่จะคิดบัญชีกัน ไม่ใช่เรื่องของกู ทางด้านฝีมือชื่อชั้นของแย้มวังผล ก็ไม่ได้อ่อนด้อยต้อยต่ำน้อยหน้ากว่าใคร ต้องถือว่าติดทำเนียบ top five เลยทีเดียว ขอรับ หนึ่งในห้ามือปืนพระกาฬเมืองเพชร อาวุธที่เหนี่ยวไกเก็บเหยื่อทุกครั้ง เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ caliber สิบเอ็ด ซึ่งแม้จะคุ้นมือเพียงไร งานนี้ก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้อย่างที่เคย สาเหตุก็เนื่องจากเป้าหมาย มีทีมคุ้มกันคอยติดตามห้อมล้อมหนาแน่นแข็งแรง แถมยังเพียบพร้อมด้วยเขี้ยวเล็บครบมือ ไอเรื่องบุกเข้าไปยิงใกล้ๆเหมือนเหยื่อรายอื่น ไม่มีทางทำได้เด็ดขาด มีแต่จะถูกบรรดาบอดี้การ์ดประเคนลูกปืนให้จนนับรูไม่ทัน วิธีเดียวที่มีและได้ผลเต็มร้อย ก็คือการส่องด้วยปืนยาวจากระยะไกล จริงอยู่ลูกซองเดี่ยวก็ยาวไม่ใช่เล่น แต่ลำกล้องลูกซองไม่มีเกลียว แม้จะใช้ลูกโดดก็ควบคุมวิถีกระสุนได้ยาก เล็งหัวช้างอาจผิดไปตั้งสามวา อาจจะผ่าไปโดนแค่หางช้าง ในสถานการณ์นี้ ไรเฟิลจึงเหมาะสมและหวังผลได้เฉียบขาดที่สุด นี่เองเหตุผลที่เขาต้องหลบมาซุ่มซ้อมสักไกลลิบคนละฝั่งทะเลอ่าวไทย ไม่ใช่อะไรหรอก การเคลื่อนไหวตระเตรียมทุกอย่าง ต้องเก็บงำซ่อนเร้นเป็นความลับสุดยอด ขืนทำโฉงฉางให้อีกฝ่ายระแคะระคายแม้แต่เพียงน้อยนิดก็บรรลัย นักฆ่าอาชีพจึงต้องยอมเสียเวลา แถมยังผลาญกระสุนจริงเป็นว่าเล่น หมดไปเกือบ สี่สิบ กล่อง สองพัน เม็ด กว่าจะควบคุมปืนให้อยู่มือ ชนิดที่ยิงสั่งได้ทุกนัด เรียกว่าตูมเดียวเลิกกัน กลางเดือนมีนาคมเมื่อการฝึกซ้อมเสร็จ แย้มหวังผลก็ต้องกลับเมืองเพชรทันที ถึงเวลาปฏิบัติการ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สุริยาลาลับไปนานโข แต่ราตรีก็ยังคงอ่อนเยาว์ เพียงสองทุ่มเศษ ขณะที่สมจิตพวงมณีออกจากบ้านพัก ละแวกตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยหนุ่มแน่นสารวัตรทหารบก ซึ่งคอยติดตามคุ้มกันครบทีมสามนาย ทั้งสี่ใช้รถปิกอัพเป็นพาหนะเดินทาง โดยวางโปรแกรมรับประทานอาหารมื้อค่ำที่ร้านอาหารเจ้าประจำ แถวหน้าโรงภาพยนตร์เฉลิมเพชร ที่นั่นเป็นย่านชุมชนกลางเมือง ซึ่งมีผู้คนพลุกพล่านคึกคักขวักไขว่ตั้งแต่เช้ายันดึก สมจิตจึงค่อนข้างเบาใจ ทั้งๆที่ตระหนักว่ามีศัตรูคอยจ้องจะเล่นงานอยู่ทุกระยะ เขาเชื่อมั่นว่าไม่มีใครโอหังบังอาจลงมือจู่โจม ต่อหน้าผู้คนรู้เห็นตั้งมากมายราวมดปลวก หรือหากมันหาญกล้า ก็ยากที่จะทะลวงผ่านแนวต้านของสามบอดี้การ์ดเข้าถึงตัว มีแต่จะดาวดิ้นสิ้นชื่อซะก่อน มาหนึ่งก็ตายหนึ่ง มาสิบก็ตายสิบ สมจิตพวงมณีอาจคิดไม่ถึง หรือมองข้ามข้อเตือนใจบางประการ สถานที่ปลอดภัยที่สุด คือจุดอันตรายที่สุด รถปิกอัพพาหนะของสมจิตพวงมณี เลี้ยวจากถนนพงสุริยะเข้าจอดหน้าโรงภาพยนตร์เฉลิมเพชร เมื่อเวลาประมาณสามทุ่ม หนังรอบดึกยังไม่ฉาย ผู้คนชาวบ้านมีทั้งที่มาชมภาพยนตร์ และที่เตร็ดเตร่เที่ยวดูโน่นดูนี่พักผ่อนหย่อนอารมณ์ จึงเดินสวนกันสับสนวุ่นวาย สมจิตพวงมณีกับสารวัตรทหารที่คอยติดตามคุ้มกันทั้งสามนาย ลงจากรถเข้าร้านอาหารริมถนน และเลือกนั่งโต๊ะด้านหน้า ความวางใจสถานที่และสภาพแวดล้อม บวกกับความเชื่อมือทีมบอดี้การ์ดซึ่งล้วนแต่ระดับเจ๋ง ทำให้เขาไม่นั่งหลบมุมบัง หรือจุดอับตามที่ควรประพฤติ กลับเลือกนั่งโจ่งแจ้งเปิดเผยโออา ไม่สะทกสะท้านกลิ่นเกรงอันใดทั้งสิ้น จากนั้นแต่ละคนก็สั่งอาหารที่ถูกปากถูกลิ้น มาลิ้มชิมรสตามอัธยาศัย ช่วงเวลาเดียวกันบนถนนสุรินทร์ลือชัย ไม่ไกลจากโรงภาพยนตร์มากนัก ปิกอัพคันหนึ่งบรรทุกชายฉกรรจ์ท่าทางเหี้ยมเกรียมแปดนาย เบนหัวเข้าชิดทางขอบด้านซ้ายและย่ำเบรกหยุดกึก แปดคนบนรถไม่ใช่ธรรมดาเป็นมือพระกาฬทั้งนั้น ทุกนายติดอาวุธร้ายแรง เอ็ม สิบหก และไรเฟิลจู่โจมสำหรับใช้ในสนามรบ พอรถกระบะหยุดนิ่ง ดัตสันซันนี่สีบรอนซ์ตะกั่ว ซึ่งควบตามหลังมาทุกระยะ ก็แซงขึ้นประกบข้างขวาและเบรกพรืด กระจกหน้าต่างถูกเลื่อนวืดลงครึ่งบาน พร้อมๆกับกระจกที่นั่งพลขับปิกอัพก็ลดต่ำเช่นกัน และแล้วเสียงห้าวกังวานดุดันก็ลอยมาจากในรถเก๋งซันนี่ อย่าลืมเชียวนะ ถ้ามีเสียงปืนเพียงนัดเดียวแสดงว่างานไม่พลาด พวกนายถอนตัวเผ่นหนีได้เลย ขาดคำท้ายมีเสียงถามสวนมาจากรถกระบะ แล้วถ้าพลาดล่ะ ฉันก็จะยิงมากกว่าหนึ่งนัดเพื่อส่งสัญญาณ อาจจะสองหรือสาม เมื่อได้ยินเสียงปืนเกินหนึ่งนัด ให้พวกฉันลุยเข้าไปเป็นระลอกที่สองทันที หวดกันซึ่งหน้าใช้ เอ็ม สิบหก กวาดให้หมด ทั้งเป้าหมายและทีมบอดี้การ์ดทุกคน ถูกต้อง โอเคโชคดีเว้ยเสือ ขอบใจ จบการซักซ้อมแผนปฏิบัติการ กระจกหน้ารถทั้งสองคันเลื่อนขึ้นชิดกรอบบนปิดสนิท เก๋งสีบรอนซ์ตะกั่วคันกระทัดรัด หมุนล้อเคลื่อนลำแซงผ่านเลยไป ปล่อยให้ปิกอัพจอดสงบนิ่งรอริมถนนสุรินทร์ลือชัยที่เดิม เพื่อรอฟังเสียงสัญญาณมรณะ ในร้านอาหารหน้าโรงภาพยนตร์เฉลิมเพชร สมจิตกับบรรดาสารวัตรทหารผู้ติดตามคุ้มกันทั้งสามนาย ยังนั่งรายล้อมโต๊ะอาหารตัวเก่า มื้อค่ำผ่านไปเรียบร้อย ทุกคนกำลังเตรียมตัวเคลื่อนย้าย รอเพียงทางร้านมาเก็บเงินค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นเอง นาทีเดียวกัน ริมถนนฝั่งตรงข้ามบริเวณหน้าร้านรุ่งเพชร ซึ่งอยู่เยื้องๆไปเล็กน้อย เก๋งกระทัดรัดคลานเอื่อยมาจอดแหมะชิดขอบทางโดยไม่ดับเครื่อง มันเป็นดัตสันซันนี่สีบรอนตะกั่ว ฉาบกระจกทุกบานด้วยฟิล์มกรองแสงทึบเข้ม กระจกหน้าต่างที่นั่งหลังข้างขวาถูกลดลงอย่างช้าๆคนที่นั่งซุกอยู่ตามลำพังในตอนหลังไม่ใช่ใครที่ไหน นักฆ่ารับจ้างระดับ top five แย้มหวังผล เขากำลังแทงสายตาคมเฉียบ ข้ามถนนไปยังร้านอาหารคนละฟากฝั่ง และเพ่งจ้องคนที่หันหน้าออกมาข้างนอก โดยไม่มีใครเหลื่อมบางมองเห็นเด่นชัด สมจิตพวงมณีนั่นล่ะเป้าหมายของเพชฌฆาตแย้ม สมจิตซึ่งสั่งสมบารมี เพิ่มพูนอิทธิพลขึ้นมาจนถึงขั้นว่าที่เจ้าพ่อเมืองเพชร คือเหยื่อรายต่อไปที่เขาจะจัดการตามหน้าที่ของมือปืนอาชีพ ในสถานการณ์นี้ ห่างกันคนละฟากต้องถือว่าไกลมากทีเดียว หากเป็นนักฆ่ารายอื่นก็ต้องหาจุดยิงใหม่ แต่สำหรับแย้มไม่มีปัญหา เพราะไอ้ที่อยู่ในมือคือไรเฟิลล่าสัตว์ ขนาดกลางถึงใหญ่ลำกล้องยาวเฟื้อย ระยะยิงหวังผลหลายร้อยเมตร แถมยังติดกล้องเล็งขนาดขยายกำลังสูงจัดอีกต่างหาก อยู่ไกลถึงฝั่งตรงข้ามจึงเหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อม และนี่เองคือเหตุผลที่เขาต้องหลบไปซุ่มซ้อมถึงชลบุรีเพื่อให้ปืนคุ้นมือ ก็เป้าที่ผู้ว่าจ้างเจาะจงมีทีมคุ้มกันเป็นแผง และพรั่งพร้อมด้วยเขี้ยวเล็บครบมือ ไม่มีทางบุกเข้าไปชิดตัวได้เลย ต้องฆ่าจากระยะไกลสถานเดียว แย้มหวังผลแย่ลำกล้องไรเฟิลออกจากนอกรถเล็กน้อยเพื่อไม่ให้สะดุดตามากนัก และวางพาดขอบหน้าต่างซึ่งเหมือนตั้งแท่นเล็ง เอียงแก้มซ้ายแนบพานท้าย จอตาเข้ากับกล้องขยายที่ดึงเป้าหดระยะห่างเข้ามาเกือบสิบเท่าตัว เขาค่อยๆกดศูนย์ปืนที่เงยขึ้นลงช้าๆอย่างปราณีตบรรจงสุดยอด พอกากบาทกลางเลนทาบแผ่นอกเหยื่อ นิ้วชี้ที่เกาะไกก็รั้งกลับนิ่มนวลตุ้ม ปะทุแตกของดินขับกระสุนแรงสูงแผดกัมปนาทกึกก้องสนั่นหวั่นไหว ร่างของสมจิตพวงมณี กระตุกตกกระเด็นพลัดหล่นจากเก้าอี้ เมื่อหัวกระสุนหนักเกือบสองร้อยยี่สิบแกรน แรงปะทะสูงเกือบ สามพัน ฟุตตะบันเข้าแผงอกเต็มรัก ยิ่งกว่านั้นมันยังทะลุทะลวงแจกลูกหลงให้กับคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คว่ำไปอีกหนึ่งราย บอดี้การ์ดทั้งสามนายถลันลุก ว่อนปืนออกจากเอวเหวี่ยงตัวศูนย์หาเป้าอย่างตื่นตระหนก ก็ไม่รู้ว่ากระสุนลึกลับบินมาจากทางไหน และใครเป็นคนยิง สิ้นเสียงปืนเพียงนัดเดียวผลก็ปรากฏชัด แย้มหวังผลจึงไม่ต้องเหนี่ยวไกซ้ำเป็นการให้สัญญาณโจมตีระลอกที่สอง ปากกระบอกไรเฟิลถูกหดกลับเข้าเก๋ง กระจกเลื่อนขึ้นยันกรอบบน ขณะที่ดัตสันซันนี่สีบรอนซ์ตะกั่วพุ่งปราดตัวออก ตะบันไต่ถนนมาตยะวงหายลับไปกับม่านมืดของรัตติกาล แน่นอนแผดระเบิดของดินขับกระสุนที่พาสะเทือนเลือนลั่นเพียงหนึ่งนัด บอกชัดว่างานนี้สำเร็จ ปิกอัพบรรทุกพระการทั้งแปดนายที่จอดรอปฏิบัติการอยู่ริมถนนสุรินทร์ลือชัย ก็เปิดอ้าวเช่นกัน ส่วนสมจิตพวงมณีกับชาวบ้านที่ถูกลูกหลง ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยไม่รั้งรอ แต่เขาก็หมดลมหายใจก่อนที่หมอจะทันได้เยียวยา สมจิตซึ่งกำลังไต่เต้าบัลลังก์เจ้าพ่อ ต้องยุติบทบาทลงโดยพลัน วาระสุดท้ายของสมจิตพวงมณี เปรียบเทียบได้กับไม้ใหญ่ถูกโค่นล้มเช่นกัน ก็คาดฝันเสียเมื่อไหร่เล่าว่าเจ้าพ่อจะมีวันนี้ ยุทธจักรนักเลงเมืองเพชรสะเทือนไหวไปทั่ว หัวใจคนก็สะเทือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมวลหมู่ผู้ใกล้ชิดเคยผูกพันรักใคร่นับถือ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือพันเอกณรงค์กิติขจร เขาทั้งเจ็บปวดข่มขืนล้ำลึก และเครียดแค้นแน่นอกเกินจะบรรยาย กระนั้นอดีตนายทหารห้าวก็ระบายความรู้สึก ในแวดวงพรรคพวกและผู้สื่อข่าวเพียงแต่ว่าเสียดาย เนื่องจากผู้ตายเป็นคนจริงใจมั่นคงต่อมิตรสหายเพื่อนพ้องอย่างหาตัวจับยาก และไม่ใช่จะทำดีเฉพาะตอนชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ชัชวาล แม้ในยามตกอับหมดอำนาจวาสนาบารมี ถึงขั้นตกตะกรรมลำบากส่วนเซพเนจร ก็ไม่เคยสะบัดหน้าเมินหลบหรือทอดทิ้ง ยังเทน้ำใจเอื้ออ้วยช่วยเหลือเกื้อหนุน สนับสนุนส่งเสริมเสมอมา เขาเสียใจแต่ก็ต้องยอมรับในอนิจจัง ของมันตายกันได้ แต่ในเมื่อสมจิตมันตายได้ คนอื่นก็ต้องตายได้เช่นกัน พันเอกณรงค์สรุปทิ้งท้ายไว้เป็นข้อคิด ให้ใครต่อใครหนาวกันไปทั่ว เท่านั้นก็พอแล้ว พยัคฆาไม่จำเป็นต้องคำรามพร่ำเพรื่อ เสือก็ย่อมเป็นเสืออยู่วันยังค่ำทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยทุกงาน ก็วุ่นวายสืบหาตัวคนร้ายกันอย่างคร่ำเคร่ง แน่ล่ะ หาความร่วมมือจากใครได้ยากเช่นเคย แม้จะพยายามทุ่มเทสติกำลังเพียงไร โปลิสก็สามารถรวบรวมข้อมูลได้แต่เพียงว่าพาหนะของมือสังหาร เป็นรถนิสสันซันนี่สีบรอนซ์ตะกั่ว ติดฟิล์มกรองแสงเข้มทึบ ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน และนอกจากเก๋งขนาดเล็ก ยังมีปิกอัพบรรทุกคนเหี้ยมแปดนาย ติดอาวุธครบมือเป็นทีมสำรอง จอดรอริมถนนสุรินทร์ลือชัย รอจังหวะจู่โจมถล่มซ้ำ เมื่อเดี่ยวมือหนึ่งเกิดพลั้งพลาด ทั้งหมดคอยเฝ้าติดตามหาโอกาสเล่นงานสมจิตพวงมณี ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม เพิ่งสบจังหวะลงมือในตอนค่ำของวันที่สองเมษายน สำหรับหัวหอกที่เหนี่ยวไกระเบิดกระสุนสังหาร เป็นมือปืนเลือดเมืองเพชรวัยสามสิบเศษ ถูกส่งไปฝึกปรือเข้าคอร์สวิทยายุทธเฉพาะกิจที่ชลบุรี ใช้ปืนไรเฟิลยิงจากระยะไกล เพื่อกลับมาล้มสมจิตรพวงมณีโดยตรง ชื่อเสียงเรียงนามเทือกเถาเหล่ากอก็รู้ชัด ทีมสืบสวนเขาว่าอย่างนั้น แต่ที่แน่ๆก็คือนักฆ่ารับจ้างมือปืนไรเฟิลไม่มีใครมาต่อแย่ รบกวนให้เดือดเนื้อร้อนใจ เขายังคงลอยตัวเหนือปัญหาและความขัดแย้งทั้งหมด ใครจะโกรธแค้นอาฆาตจองเวรกันยังไงไม่เกี่ยว ฆ่ามาฆ่ายิงรับค่าจ้างแล้วก็ไป นี่คือยี่ห้อของแย้มหวังผล